นี่ นี่ก็ได้พูดถึงเรื่องการปฏิบัติตัวเองมาประกอบกันกับเรื่องแต่เราไม่ได้วัดรอย หากธรรมของพระพุทธเจ้าสอนเพื่อการปฏิบัติเพื่อรู้รู้ในสิ่งที่พระเจ้าทรงรู้ทรงเห็นในสิ่งที่มีอยู่ทั้งหลายมันก็ปิดไม่อยู่เหมือนกันเมื่อปฏิบัติไปควรจะรู้ขั้นใดของกิเลสเอากิเลสหนาขนาดไหนรู้ละได้ละได้ทำขั้นใดควรจะรู้รู้ขึ้นในเวลานั้นสุดท้ายก็ปิดไม่อยู่ว่าบาปบุญนรกสวรรค์ควรรู้หรือไม่ควรรู้มันก็กระจ่างแจ้งอยู่ที่ใจแล้วจะไปสงสัยที่ไหนใครจะลบล้างว่าบาปบุญนรกไม่มีก็ตามก็เราเห็นอยู่จังๆนี่เราจะไปเชื่อคนตาบอดหรือคนดีเชื่อคนตาบอดไม่เคยมีในโลกแต่พวกเรานี่มันเป็นยังไง มันไม่ มันขัดกันนะหรือว่าควรที่จะเชื่อคนตาตาดีแล้วมันกลับไปเชื่อคนตาบอดด้วยกันถ้าคนตาบอดด้วยกันพูดอะไรแล้วหัวเชื่อง่ายถ้าคนตาดีคือเป็นบัณฑิตนักปราชญ์มีศีลมีธรรมพูดเป็นอรรถเป็นธรรมไม่ยอมเชื่อนะนี่มันกลับกลายเป็นอย่างนั้นแล้วนะเดี๋ยวนี้นะถ้าคนตาบอดหูหนวกหยาบหนาสาโหดเป็นด้วยเป็นเป็นด้วยอำนาจของความโลภความโกรธความหลงราคะตัณหาลากไปถูไปไม่มีวันอิ่มพอไม่มีวันมีคืนแล้วเชื่อกันง่ายแล้วเลียนตัวอย่างกันง่ายนะเลียนแบบกันง่ายเสียด้วยถ้าอะไรที่เป็นของไม่ดีแล้วเลียนแบบเร็วที่สุดเนี่ยพวกตาบอดมันชอบเลียนแบบของเร็วๆอย่างนี้คนตาดีจะเรียนตั้งแต่แบบของดีของดีแล้วจะเป็นคนดีขึ้นมาขึ้นมาเราเป็นลูกชาวพุทธเราจะเรียนแบบไหนให้เอาไปพิจารณาในตัวของเราแต่ละคนละคนตายแล้วไม่เกิดประโยชน์อะไรนะ จะ เราเป็นผู้รับผิดชอบเราขอให้พากันตั้งอกตั้งใจพิจารณาทำพระพุทธเจ้ากระเทือนโลกมานานแสนนานยังจะกระเทือนไปอีกบรรดาผู้ที่เดินไต่เต้าตามพระพุทธเจ้าด้วยข้อวัดปฏิบัติจะเป็นผู้ได้ชมมรรคชมผลชมสถานที่รื่นเริงบันเทิงตั้งแต่สวรรค์ขึ้นไปถึงพรหมโลกจนกระทั่งถึงนิพพาน พระพุทธเจ้าไม่สอนคนด้วยความหลอกลวงต้มตุ๋นให้ล่มให้จม มีแต่กิเลสทั้งนั้นละสอกหลอกลวงโลกสอนอะไรพูดอะไรออกมามีแต่เครื่องหลอกลวงจึงเรียกว่ากิเลสคือตัวหลอกลวงเวลานี้กิเลสเต็มหัวใจของพวกเราทุกคนให้เอาธรรมเข้าไปชาล้างบ้างถ้าอยากรู้บุญรู้บาปเชื่อบุญเชื่อบาปทำคุณงามความดีต่อตนเองให้ทำเอาไปชาล้างฝืนกิเลส กิเลสอยากทำเราไม่ทำ เราจะทำตั้งแต่สิ่งที่ทำท่าน บอกให้ทำนั่นถูกต้องตามที่ลูกศิษย์ที่มีครูคือลูกชาวพุทธต้องทำมีแบบมีฉบับไม่เช่นนั้นจะจมนะมันน่าเสียดายนะเมืองไทยแล้วนี่เป็นเมืองพุทธแต่ทำไมการประพฤติปฏิบัติมันจึงเลี้ยวเหลวแหลกแหลก เลียนแบบในสิ่งที่ไม่ดีนี่ง่ายที่สุดง่ายที่สุดนะส่วนที่ดิบที่ดีไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวขออภัยนี่หลวงตาบัวก็เกิดในชาติไทยเป็นคนไทยนับถือพุทธศาสนาและพุทธศาสนาเป็นแบบเป็นฉบับที่เลิศเลอจึงได้นำธรรมของพระพุทธเจ้ามาแสดงเพื่อท่านทั้งหลายไม่ได้แสดงเพื่อย่ำยีตีแหลกแต่แสดงเพื่อให้รู้ละชั่วทำดีรู้ชั่วรู้ดีแล้วก็ละชั่วทำดีเท่านั้นเองที่พูดเวลานี้ก็พูดเพื่อละให้ละสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย แล้วเพื่อการบำเพ็ญความดีเราจะได้มีสติสตังการเป็นอยู่ปูวายก็อย่าฟุ้งเฟ้อเหิมเกินเนื้อเกินตัวให้เดินตามธรรมของพระพุทธเจ้าบ้างธรรมของพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ <coughs> ฟุ้งเฟ้อเหิมอะไรนะการอยู่การกินมีพอเหมาะพอดีมีความเป็นประมาณการอยู่ก็ให้อยู่พอดีพอดี นกเขาก็มีรวงมีรังสัตว์ประเภทต่างๆเขามีที่อยู่อาศัยมนุษย์เราก็ต้องมีบ้านมีเรือนให้อยู่ตามฐานะที่พอดีพอดีเพื่อความสงบร่มเย็นเพื่อความพอของใจซะบ้าง ใจคือกิเลสมันไม่พอนะสร้างตึกขึ้นมากี่ชั้นกี่ชั้นมีคนมายอโอ้แกนี่มีตึกหลังใหญ่นั้นอยากสร้างอีกร้อยหลังร้อยชั้นนู่นนะมันเป็นบ้ากิเลสไปโดยลำดับเรารู้ไหมเราเป็นบ้ากิเลสนี่ให้รู้เนื้อรู้ตัวการอยู่อยู่สถานที่ใดพอเป็นพอไปแล้วให้อยู่อย่าพากันดีดกันดิ้นการดีดการดิ้นมันเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินการทองติดหนี้ติดสินพลุงพลังธนาคารจนจะไม่ยอมให้กู้เงินเวลานี้เพราะพวกเราเป็นบ้าการก่อสร้างเห่อกันการก่อสร้างชี้ดีชิงเด่นกันชิงความเลวร้ายชิงความเป็นฟืนไฟมันไม่ได้พูดนะคันดิ้นไปมากๆก็เป็นไฟเผาโหกเจ้าของนั่นแหละนี่แหละจึงให้อยู่ในความพอดีพอดีการการอยู่การกินก็อย่ากินแบบฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมกินอะไรแล้วก็มาแล้วกินอะไรก็มาแล้วนะท่านดีไม่ดีฟาดสุราเข้ามาอวดกันอีกแข่งคนดีทั้งหลายพ่อแม่เกิดเวลาเราเกิดมาจากพ่อจากแม่มีพ่อแม่คนใดบ้างที่เอาสุรายาเมามากรอกปากของลูกแต่ละคนละคนไม่เคยมีแต่เวลาลูกเกิดขึ้นมาแล้วมันทำลายพ่อแม่ดูถูกเหยียดหยามพ่อแม่กินสุราอวดออกหน้าออกตาพ่อแม่เหยียบหัวพ่อแม่ไปมีแต่สุรายาเมามันก็น้ำบ้ามันเป็นของดีมาไหลเด็กเขาก็รู้เด็กเขาไม่กินสุรานะผู้ใหญ่นี่ตัวเก่งโง่ก็เด็กสู้เด็กไม่ได้เลยนี่ แล้วพ่อแม่ก็จะว่าไงเลี้ยงลูกด้วยขนมนมเนยมีแต่ของดิบของดีเอาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าส่งเขาลงร่ำโรงเรียนเอาติดหนี้ติดสินเท่าไรยอมติดไปเพราะความรักลูกขั้นไปเรียนหนังสือมาแล้วก็ได้หนังสือภูมิใจภูมิใจแบบกิเลสนั่นแหละเรียนสำเร็จด็อกเตอร์ด็อกแต้มาขั้นเวลาสำเร็จมาแล้วก็เอาความสำเร็จนั้นแหละมาพองตัวเองอวดอำนาจวาสนาป่าป่าเถื่อนเถื่อนทำลุ่มลุ่มดอนดอนหาหลักหาเกณฑ์ต่อส่วนรวมก็ไม่ได้ต่อตัวเองก็เหลวไหลสุดท้ายเรียนมาก็เป็นเครื่องมือของกิเลสสังหารตนเองและส่วนรวมตลอดประเทศชาติบ้านเมืองให้ล่มจมไปหมดนี่เป็นความรู้ของกิเลสล้วนๆไม่เกิดประโยชน์อะไรต้องมีธรรมเข้าเข้าเข้าแทรกคนเราถ้ามีธรรมเข้าแทรกแล้ว การอยู่การกินก็พอบอกดีการใช้สอยทุกอย่างพอดีพอดีทีนี้การประกอบหน้าที่การงานก็พอดีพอดีไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อขนองจนเกินไปลืมเนื้อลืมตัวใช้ไม่ได้นี่เรียกว่าธรรม คือธรรมมีแล้วต้องแทรกเข้าไปเหยียบเบรกห้ามล้ออะไรไม่ควรให้เหยียบเบรกห้ามล้ออันไหนควรให้เหยียบคันเร่งมีความขยันหมั่นเพียรในหน้าที่การงานมีความสุจริตยุติธรรมต่อหน้าที่การงานซึ่งเป็นส่วนรวมเช่นชาติไทยของเรานี้เป็น ก็ก็ต้องมีผู้นำแทนชาติว่าไงเช่นวงราชการงานเมืองแต่ละแห่งละแห่งนี้เป็นวงราชการที่ทำงานแทนชาติ ชาติไว้วางใจให้ทำเราก็ตั้งหน้าตั้งตาทำด้วยความสลุดด้วยความสุจริตยุติธรรมต่อหน้าที่การงานของตนซึ่งเท่ากับ เป็นความสุจริตยุติธรรมต่อชาติทั้งชาตินั่นแหละนี่ถ้ามีธรรมเป็นอย่างนี้นะ มาทำก็ทำมือก็มือสะอาดไม่สกปรกรกรุงรัง แล้วก็มาสวยงามตั้งแต่เครื่องแต่งเนื้อแต่งตัวหรูหราฟูฟ้าเทวดาสู้ไม่ได้แต่ภายในสกปรกยิ่งกว่าส้วมกว่าฐานเพราะความประพฤติเหลวแหลกแหวกแนวอย่างนี้ใช้ไม่ได้จึงต้องปฏิบัติตัวให้มีศีลมีธรรมการทำหน้าที่อันใดเราต้องเชื่อตัวเองมีอรรถมีธรรมเข้าไปแทรกเข้าไปทำเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องเป็นผู้นำของน้อยที่เป็นที่เขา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 เคารพนับถือถ้าเราทำดีแล้วเขาเคารพเองนับถือเองถ้าทำไม่ดีแล้วข้างหน้าเขาประจบประแจงข้างหลังเขายกกำปั้นจะตี หัวมันก็ไม่รู้นะนี่แหละเขาไม่ไว้ใจ นี่แหละถ้าไม่มีธรรมไปทำอะไรแล้วเธอไปหมด ทำจิตเกี่ยวข้องกับผู้ใดก็แล้วเถอะแม้ที่สุดในตัวเองก็แล้วเธอแต่ตัวเองมีเงินมากี่บาทกี่ตังเอาไว้ในกระเป๋าฝากไว้ธนาคารใด เพราะความเยอะความทะเยอทะยานความลืมเนื้อลืมลืมตัวนี้มันผลักมันดันให้ไปหาเอาเงินสุดท้ายก็ไปปล้นเงินธนาคารของตัวเองนั่นแหละออกมาไปซื้อนั่นซื้อนี้หมดเนื้อหมดตัวไม่เหลือนี่คือกิเลสทำงานกิเลสพาคนให้ดีเมื่อไหร่กินไม่อิ่มพอกินจนลืมเนื้อลืมตัวกินจนดื้อด้านหาทำหาสาระมาได้ในคนคนนั้นตายไปแล้วก็ไปจมอีกนะ ยิ่งทำวงราชการงานเมือง ซึ่งเป็นจุดกิจส่วนรวมและเป็นหัวใจของชาติที่เขาไว้วางใจด้วยแล้วอันนี้ถ้าไปทุจริตมือสกปรกโสโครกนี่ยิ่งเป็นบาปหนักมากนะ เพราะหัวใจของคนทั้งชาติมาฝากไว้กับเราเราเอาหัวใจของคนทั้งชาติมาย่ำยีตีแหลกแหลกเหลวไปหมดเลยแล้วเกิดประโยชน์อะไรนี่แหละเป็นมหากรรมมันมากผู้ผู้ไม่มีธรรมทำได้สบาย ผู้ไม่มีธรรม ยิ่งโอ้ยิ่งอวดยิ่งยื้อยิ่งจองหองพองตัวไม่รู้เนื้อรู้ตัวดินเหนียวติดหัวเท่านั้นก็ว่าตัวมีหงอนไปเสียนี่นี่เราเรียนความรวมรู้มาความรู้เหล่านี้ถ้าไม่มีธรรม อย่างน้อยก็เพียงสำเร็จประโยชน์ในหน้าที่การงานเลี้ยงชีพไปวันหนึ่งวันหนึ่งมากกว่านั้นก็ก็ทำคนให้เสียถ้าไม่มีธรรมถ้ามีธรรมแล้วเรียนมามากน้อยเป็นเครื่องมือของธรรมเป็นผู้กำกับบังคับบัญชาให้ทำหน้าที่นั้นๆความรู้ความฉลาดที่เรียนมาก็เป็นประโยชน์แก่ส่วนส่วนรวมส่วนรวมเรื่อยๆไปธรรมจึงเป็นของจำเป็นมากนะ <coughs> ทำเข้าไปที่ไหนตายใจกันได้ เพื่อนฝูงตายใจกันได้วงงานตายใจกันได้ผู้ใหญ่มีความซื่อสัตย์สุจริตผู้น้อยย่อมเคารพนับถือถือผู้ใหญ่เป็นเกณฑ์มือก็สะอาดหน้าที่การงานสะอาดความไว้วางใจของประชาชนเขาก็สมหวัง ผู้เราเองก็ภูมิใจนี่ได้ทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองบุญกุศลก็ได้เงินเดือนก็ได้แน่ ถ้าเราไปทำแล้วอาศัยอำนาจบาทหลวงเข้ามาไปทำหน้าที่การงานนี้แล้วกอบโกยเอาด้วยวิธีการต่างๆนี่แล้วเป็นเรียกว่ามหันตทุกข์กรรมที่หนักมากทีเดียวเอาจิตใจของประชาชนคนทั้งชาติเข้ามาเหยียบยี่สีไฟอยู่ในวงราชการป่าป่าเถื่อนเถื่อนอำนาจป่าป่าเถื่อนเถื่อนของตนอย่างนี้ใช้ไม่ได้เลยนี่ขอให้ท่านทั้งหลายได้พินิจพิจารณานี่คือธรรม ธรรมมาสอนโลกนี้สอนอย่างนี้เอง ใครไม่ได้ว่าใครทำผิดทำถูกถ้าทำผิดก็เป็นอย่างที่ว่านี้ถ้าทำถูกก็เป็นคนดีไปโดยลำดับลำดาขอให้พากันเอานำธรรมนี้ไปปฏิบัติตัวของเรา ในครอบครัวผัวเมียก็ปฏิบัติตนด้วยศีลด้วยธรรมผัวกับเมียก็ไม่จะไม่ทะเลาะกัน ที่ทะเลาะกันก็เพราะมันทุจริตนั่นแหละสกปรก เวลาหลีกจากเมียไปแล้วรับตาไม่รับตาก็ตามมองเห็นนี่หนูตาแป๋วใสยิ่งกว่าตาแมวนั่นเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าเป็นผู้หญิงอีหนูแล้วชอบทั้งนั้นสวยทั้งนั้นเมียนั่นอยู่ข้างหลังมันไม่ยอมสนใจนะนี่ละที่ตัวอกหักนะเข้าใจไหมตัวอกหักเมียอกหัก ผัวก็สร้างบาปสร้างกรรมมหา มหันตทุกข์เต็มหัวใจตายแล้วจมลงไปนรกนรกที่ได้เสวยกรรมวันนี้หนักมากตามที่ท่านแสดงไว้ในธรรมว่าที่หักหัวอกซึ่งกันและกันไม่ว่าฝ่ายผัวฝ่ายเมียถ้าใครได้ทำผิดต่อกันแล้วท่านบอกว่าเป็นกรรมที่หนักมากที่สุดเพราะทำลายหัวใจกันอย่างหนักนอกจากนั้นลูกเต้าหลานเหลนก็บอบช้ำไปตามๆกันหมด <coughs> นี่ ถ้า <coughs> เป็นคนไม่ดีไว้ใจไม่ได้อย่างนี้เอง ไปที่ไหนก็เดือดร้อนไปหมดไม่ว่าหญิงว่าชาย กามกิเลสก็ไม่พอหมาสู้ไม่ได้ หมามันถึงเวลามันก็ หาเที่ยวกันเกาะกันนั้นเกี่ยวกันที่นี่ไปหอนเห่าไปบ้างเป็นธรรมดาเป็นการเป็นเวลาแต่มนุษย์นี่ทั้งเห่าทั้งหอนทั้งดื้อทั้งด้านมีเมียแล้วก็ไม่ยอมอยู่แล้วมีผัวแล้วก็เป็นบ้าราคะตัณหาเหมือนผู้หญิงอย่างนี้เขาเรียกผู้หญิงคึกขนองทางภาษาภาคอีสานเขาเรียกว่าผู้หญิงหีเขียวเข้าใจไหมไปที่ไหนผู้ชายแตกหนีหมดสู้ผู้หญิงหีเขียวไม่ได้นี่ถ้าเป็น ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วมันน่าดูไหมเมืองไทยเรากับพุทธศาสนาพุทธศาสนาท่านสอนให้มีขอบมีเขต มีหลักมีเกณฑ์นี่นะผัวเมียเป็นที่ฝากเป็นฝากตายกันตั้งแต่วันตกลงแต่งานแต่งการก็เรียบร้อยแล้วนี่เป็นอวัยวะอันเดียวกันไม่มีการถือผิดถือถูกกฎหมายบ้านเมืองมาบังคับบัญชา ไม่ได้ในระหว่างผัวเมียที่เป็นสมบัติของกันและกันแล้วเป็นของกันและกันโดยสมบูรณ์ประหนึ่งว่าเป็นอวัยวะเดียวกันเนี่ยก็เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วขอให้มีน้ำใจเป็นอวัยวะเดียวกันมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อกัน แล้วต่างคนก็มีความผาสุกร่มเย็นเอาที่นี่ถึงเวลาที่เราจะสร้างคุณงามความดีเราก็สร้างผู้หญิงก็อย่าห้ามผู้ชายผู้ชายอย่าห้ามผู้หญิงศรัทธามีความเลื่อมใสอยากทำบุญให้ทานมีความสามัคคีปรองดองซึ่งกันและกันตายแล้วเป็นคู่บารมีกันไปเกิดในแดนใดก็เป็นผู้บารมีพึ่งเป็นพึ่งตายกันได้ตลอดไปเหมือนพระพุทธเจ้าของเรากับพระนางพิมพานั่นแหละ นี่คืออำนาจแห่งศีลธรรมถ้าไม่มีศีลมีธรรมเนี่ยเมียไปขึ้นสวรรค์ผัวลงเป็นไปจมนรกเนี่ยและถ้าเมียไม่ดีเมียลงนรกผัวไปสวรรค์ แตกสามัคคีกันแต่ยังไม่ตายพอตายแล้วก็แตกไปเลย แต่ก็ยังไม่ตายคือในผัวดีเมียไม่ดีอย่างนี้ก็แตกสามัคคีกันแล้วยังไม่ตาย แล้วเมียดีผัวไม่ดีก็แตกสามัคคีกันแล้วแต่ยังไม่ตายพอตายแล้วก็ผางเลยทีเดียวแดนนรกไม่ต้องถาม ใครเก่งก็พระพุทธเจ้ามีหรือในโลกธาตุนี้นี่เราได้ศาสนาพุทธมาครอบครองหัวใจเรา มันก็ควรจะได้ประพฤติปฏิบัติขอให้มีข้อบังคับตัวเองบ้างเถอะคนเราอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้เลอะให้เถอะจนชินชาหน้าด้านไปไม่ดีเลยสำหรับชาวพุทธเราเสียเกียรติยศ เสียชื่อเสียงของเมืองไทยเราขอให้เอาพุทธศาสนามาประดับประดาเมืองไทยของเราให้สวยงามด้วยความมารยาทความประพฤติหน้าที่การงานมีความสะอาดสะอ้านไปที่ไหนวางใจกันได้เมืองไทยเราจะมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นลำดับลำดา เรียกว่าไว้ใจกันได้ถ้ามีธรรม ธรรมเป็นของเล็กน้อยเมื่อไหร่อยู่ที่ไหนเย็นหมด ถ้าลงธรรมได้มีแล้วยกตัวอย่างเช่นพระท่านอยู่ในป่าในเขาท่านอยู่กี่องค์ท่านมุ่งอรรถมุ่งธรรมท่านจะเย็นแสนสบายอยู่ในป่าในเขาคือท่านเหล่านี้เองเป็นผู้ทรงมรรคทรงผลเรียกว่าผ้าขี้ริ้วห่อทอง ท่านถ้าดูตามนอกแล้วก็เป็นผ้าขี้ริ้ว นั่นแหละแต่ห่อทองอยู่ภายในภายในของท่านสั่งสมคุณงามความดีดังที่เคยกล่าวมาแล้วนี่แหละ มีความสงบร่มเย็นสว่างกระจ่างแจ้งจนเห็นนิพพานตลอดสายหมด ในเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่นี่แหละนั่น ทำมีในใจเห็นหมดรู้หมดอยู่ได้สบายสบายนี่ การปฏิบัติธรรม จะมีความสงบร่มเย็นมีมากมีน้อยสงบร่มเย็นจึงขอให้ท่านทั้งหลายนำไป พินิจพิจารณา การพูดในเบื้องต้นก็บอกว่าหลวงตานี้ได้สละชีวิตเพื่อพรหมจรรย์ของตัวเองเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วการปฏิบัติผลก็ได้เป็นที่พึงพอใจไม่มีอะไรสงสัยในเรื่องอรรถเรื่องธรรมของพระพุทธเจ้ากราบราบเลยหมดไม่ว่าบาปบุญนรกสวรรค์ท่านแสดงไว้มามีกราบราบเลยหาที่ค้านมาได้เลยเพราะจริงแสนจริงแล้วนี่ก็เป็นอย่างนี้ถ้าพูดถึงเรื่องผลภายในจิตใจออกมาจากการปฏิบัติที่สลับเป็นสลับตายก็เป็นที่ภูมิใจสมเหตุสมผลเราหายสงสัยแล้วกับเรื่องความทุกข์ทั้งหลายที่เคยบีบบี้สีไฟในหัวใจเพราะกิเลสสร้างขึ้นมาบีบที่หัวใจเมื่อสติปัญญาศรัทธาความเพียรซึ่งเป็นเรื่องแห่งธรรมฟาดกิเลสขาดสะบั้นลงไปจากใจตั้งแต่บัดนั้นมาเราไม่เคยมีความทุกข์แม้แม้ถิ่แม้ทรายเข้ามาแทรก มาผ่านหัวใจพอที่จะให้เกิดเอะใจว่าเอ๊ะนี่ ก็กิเลสกูนึกว่ามึง ตายไปห้าทวีปแล้วมึงยังมาผ่านหัวใจบีบบี้ไฟหัวใจกูได้อยู่เลยอย่างนี้ไม่มี นี่ละธรรมของพระพุทธเจ้ามีผลหรือไม่มีผลท่านทั้งหลายฟังเอา หรือแบบบาปบุญไม่มีนั่นเหรอบุญไม่มีจะมีความสุขความสว่างสวัยได้อย่างนี้ไงก็บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลบำเพ็ญธรรมก็แสดงจ้าขึ้นมาที่หัวใจ สำหรับหลวงตาหลวงตาพูดโกงๆจึงกล้านำพี่น้องทั้งหลายเต็มแม้เต็มหน่วยไม่มีคำว่ากล้าว่ากลัวไม่มีคำว่าแพ้ว่าชนะไม่มีคำว่าได้ว่าเสียต่อสัตว์ตัวใดบุคคลผู้ใดผิดถูกประการใดว่าตามเหตุตามผลความผิดความถูกไปตามสายแห่งธรรมเท่านั้นนี่ก็นำธรรมเหล่านี้มาสอนโลกและธรรมนี้ก็จ้าในหัวใจแล้วตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม บนหลังวัดดอยธรรมเจดีย์ เวลาห้าทุ่มพอดี นั่นละวันกิเลสกับธรรมบนหัวใจได้ขาดสะบั้นจากกันลงไปฟ้าดินประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่มเลย เจ้า ร่างกายได้ดีดผึ่งเลยเจ้านั่น แล้วความรู้ความเห็นที่เคยมืดบอดมาตั้งกับตั้งการก็มาจ้าขึ้นในคืนวันนั้นสิ่งที่กล่าวมาเหล่านี้ไม่ทูลถามพระพุทธเจ้า ถึงขนาดที่ออกอุทานเลยว่าเหือพระพุทธเจ้าตรัสรู้ตรัสรู้อย่างนี้แล้วเหรออย่างนี้แล้วเหรอคือพูดให้ถึงใจที่เรารู้เราเห็นในเวลานั้นเหือพระธรรมแท้เป็นอย่างนี้แล้วเหรออย่างนี้แล้วเหรอพระสงฆ์แท้เป็นอย่างนี้แล้วเหรออย่างนี้แล้วเหรอย้ำลงไปเพราะมันถึงใจที่อัศจรรย์เกินคาดเกินหมายตั้งแต่เกิดมาเราไม่เคยได้รู้ได้เห็นและไม่เคยคาดเคยหมายว่าจะได้รู้ได้เห็นอย่างนี้แต่เพราะการปฏิบัติธรรมทางเดินแห่งธรรมพระเจ้าเบิกทางไว้แล้วแล้วเมื่อก้าวเดินไปตามนั้นมันก็ไปเจอสิ่งที่พระเจ้าทรงสอนเพราะธรรมนี้ คือตลาดแห่งมรรคผลนิพพานทางเดินเพื่อมรรคผลนิพพานไม่บกพร่องแต่ประการใดขอให้มีผู้ปฏิบัติตามนั้นเถอะจะรู้จะเห็นมรรคผลนิพพานตลอดไปเช่นเดียวกับเราดิ้นรนกับกิเลสจะมีแต่ฟืนแต่ไฟเป็นผลเผาเราตลอดไปเช่นเดียวกันเพราะกิเลสกับธรรมเกิดขึ้นที่หัวใจดวงเดียวกัน เราหนักไปทางกิเลสมันก็พาให้โลภให้โกรธให้หลงราคะตัณหามีแต่ฟืนแต่ไฟเผาไหม้ตลอดไปตลอดไปถ้าเรามุ่งต่ออรรถต่อธรรมแยกมาทางด้านทานการให้ทานการรักษาศีลการเจริญเมตตาภาวนาระลึกถึงคุณงามความดีถึงอรรถถึงธรรมก็เป็นธรรมขึ้นมาธรรมขึ้นมาในหัวใจดวงนั้นจึงเรียกว่า ทั้งบาปทั้งบุญ ทั้งกิเลสทั้งธรรมสดสดร้อนร้อนมาตลอดอยู่ในหัวใจดวงเดียวกันนี้ไม่ได้อยู่ที่ไหนนะเราอย่าไปเข้าใจว่าบาปบุญนรกสวรรค์อยู่ไปบนฟ้าอากาศ ไม่มีกิเลสจะไปอยู่บนฟ้าอากาศไม่มีอยู่ที่หัวใจสัตว์โลกบีบี้สีไฟโลกให้เดือดร้อนวุ่นวายอยู่ที่หัวใจนี่แหละแล้วธรรมก็มีความสงบร่มเย็นจากการปฏิบัติธรรมอยู่ที่หัวใจของเรา เมื่อได้ถึงใจเต็มเหนี่ยวแล้วก็อย่างที่พูดตะกี้นี้ฟ้าดินถล่มตั้งแต่บัดนั้นมาเราไม่เคยเห็นไม่เคย เอะใจเลยว่าความทุกข์ได้ผ่านขึ้นมาในหัวใจแล้วตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งบัดนี้ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ปีนี้แล้วไปยังไงกิเลสเป็นภัยต่อโลกขนาดไหนเมื่อมันสิ้นซากลงไปจากใจแล้วกิเลสตัวใดมาสร้างความทุกข์ให้ไม่มีเลยมันก็มีแต่กิเลสนี่เท่านั้นความโลภความโกรธราคะตัณหานี่คือกิเลสนี่คือฟืนคือไฟมีมากหนักมากมีมากเท่าไหร่ยิ่งเป็นความทุกข์มากทุกข์มากถ้าใครเดินตามมันถ้าใครแก้ปัจจุบันก็พออยู่พอกินพอเป็นพอไปทีนี้แก้ซะจนสิ้นไม่มีอะไรเหลือแล้วมีแต่บรมสุขเต็มหัวใจว่านิพพานนิพพานเที่ยงเที่ยงที่ตรงไหน ใจที่มีกิเลส มันก็พัวพันมันก็ไปเห็นนิพพานเปิดออกจ้าไปหมดแล้วทำ กับใจเป็นเดียวกันแล้วนิพพานถามหาอะไรพระพุทธเจ้าไม่ถามหานิพพานให้ปฏิบัติตัวให้ถูกต้องตามสวากขาตธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้วนี่จะถึงก้าวถึงเดินแห่งความถึงแดนแห่งความพ้นทุกข์ไม่สงสัยด้วยสันทิฏฐิโกผู้ปฏิบัตินั่นแหละจะรู้เองเห็นเองไม่มีใครรู้ใครเห็นนี่ ทำทั้งหลายเหล่านี้สดสดร้อนๆพวกเรามันเป็นยังไงลูกชาวพุทธแท้มันยิ่งเพลิดยิ่งเพลินไปกับโลกกับสงสารกิเลสตัณหายิ่งนับวันทวีรุนแรงนะเวลานี้คลื่นกิเลสนี้เต็มประเทศไทยเรามองไปที่ไหนมีแต่กิเลสหลอกลวงกิเลสหลอกลวงให้เราเป็นบ้าความมับความมับความมับความลืมเนื้อลืมตัวจนไม่มีวันมีคืนความรู้ตัวนี่ไม่ค่อยมีนะ ให้ให้รู้ตัวบ้างเส อย่าเป็นยังไงแล้วพยายามปฏิบัติตัวเองใครจะเป็นคนรับรองเราเวลานี้เราเกิดมานี่ใครรับรองเรามาเกิดก็มีบุญมีกรรมของเรารับรองควรเป็นมนุษย์บุญกรรมมาพาให้เกิดใครมาพารับรองเรามาให้เกิดเป็นมนุษย์ใครมาเสนอมาฝากในภพชาติมนุษย์นี่ให้เป็นมนุษย์ขอฝากหน่อยไม่เคยมีเหมือนเขาฝากการฝากงานอย่างนี้ไม่มีกรรมของเจ้าของเองพาไปพามาพาฝากให้มาเกิดเป็นมนุษย์มนุษย์ชาติชั้นใดภูมิใดก็เป็นอยู่ในอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วหนักเบามากน้อยของเรา นี่มาลามาเกิดเป็นมนุษย์ก็กรรมพามาเกิดนะจะไปเกิดแดน ในภพใดชาติใดก็ต้องเป็นกรรมดีกรรมชั่วพาเกิดถ้ากรรมชั่วพาเกิดไปที่ไหนก็เหมือนคนติดคุกติดตารางนรกอเวจีนั่นแหละเนี่ยถ้าเป็นกรรมดีแล้วไปที่ไหนก็ดีไปหมดไม่ต้องถามถนนหนทางไปแดนนรกและไปสวรรค์ว่ากี่กิโลมีทางแยกไปไหนไปไหนไม่มีอำนาจแห่งบาปแห่งกรรมจะพาไปถึงตลอดสายเลยทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วเพราะฉะนั้นสำเร็จอยู่ที่กรรมทั้งหมดในบรรดากรรมให้พี่น้องหลายจำเอาไว้พระพุทธเจ้าสอนไว้นี้ไม่มีผิดสวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมอนุพิภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วดีแล้วดียังไงก็คือว่าไม่ผิดพลาดไม่มีบกพร่องขอให้ปฏิบัติตามนี้เถิดถ้าว่าตกนรกพระพุทธเจ้าจะไปตกแทนก็ว่างั้นเลยนะแต่พระพุทธเจ้าไม่ต้องไปตกแทนเพราะตรัสไม่ชอบแล้วพระพุทธเจ้าไม่ตกนรกถ้าสัตว์เองไม่ดื้อด้านหาธรรมแล้วก็ตกนรกเองเท่านั้นก็ช่วยไม่ได้นะขอให้ทุกๆท่านพินิจพิจารณานี่ละการ <coughs> ช่วย การบำเพ็ญธรรมเห็นผลประจักษ์อยู่อย่างนี้แหละศาสนาคงเส้นคงวาหนาแน่นเป็นตลาดแห่งผลแห่งมรรคผลนิพพานเรื่อยมาคนดีจะดีเรื่อยไปถ้าปฏิบัติตัวให้ดีใครทำความชั่วช้าละมกหนักเบามากน้อยเพียงไรพลิกตัวกลับตัวไปสู่ทางอัตทางธรรมปฏิบัติตัวให้เป็นคนดีก็ดีขึ้นใน ดีวันดีคืนไปอย่างนั้นแหละไม่มีถอยความดีดีตลอดไปเลยคนทำชั่วก็ชั่วไปตลอดไม่มีวันถอยขอแต่ทำชั่วความทุกข์ความเดือดร้อนจะลุมไปตลอดเวลาอยู่กับการกระทำของเรา พระพุทธเจ้าสอนของการกระทำเป็นของสำคัญมากนะ ไม่มีอะไรที่จะเหนือกรรมไปได้นะเราอย่าเอาความคาดความคิดความด้นความเดามาบีบบังคับความจริงคือศาสนธรรมที่ทรงสอนไว้เรียบร้อยแล้วจะเป็นไฟเผาตัวจะขาดทุนสูญดอกไม่มีอะไรเหลือ อืมท่านสอนไว้แล้วว่านัตถิกัมมะสมังพลัง นี่คือกรรมเป็นแดนเกิด กรรมเป็นพื้นฐานของสัตว์ที่ไปเกิดในสถานที่ดีและชั่วท่านแปลว่า ไม่มีอนุภาพใด ที่จะเหนืออนุภาพแห่งกรรมดีกรรมชั่วนี้ไปได้นั่นสัตว์อยู่ใน อำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วที่ตนทำไว้แล้วนี้ทั้งนั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นให้เราเคารพกรรมเคารพกรรมชั่วก็อย่าทำชั่วเคารพกรรมดีให้ทำความดีงามแล้วจะไปในทางที่ถูกที่ดีนั่นแหละศาสนาสอนไว้ด้วยความถูกต้องแม่นยำเพราะศาสนาพระพุทธเจ้าเป็นศาสนาของผู้สิ้นกิเลสไม่ใช่คนตาบอดหูหนวกมาเป็นศาสดารับหูรับตาสอนโลก สุ่มสี่สุ่มห้าไม่มีศาสดาองค์เอกตรัสรู้ด้วย ธรรมอย่างจ้าขึ้นมาจิตใจมีบริสุทธิ์เต็มส่วนไม่มีอะไรมัวหมองสอนโลกด้วยความเป็นเป็นผู้สิ้นกิเลสแล้วจึงสว่างกระจ่างแจ้งถูกต้องไปหมดเรียกว่าสวากขาตธรรม ไม่ได้ตัดไว้แบบมัวๆศาสนาอื่นๆใดเราไม่ไปสนใจให้ยึดเอาว่าศาสนาพระเจ้านี้คือศาสนาผู้สิ้นกิเลสสอนไว้ไม่มีสองพูดยังไงว่าบาปเป็นบาปบุญเป็นบุญถ้าเราดื้อก็เป็นบาปจริงๆเราอย่าไปดื้อนะเราเป็นลูกชาวพุทธให้ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติตัวให้เป็นคนดีไอ้เรื่องภพเรื่องชาติเรื่องความสุขความทุกข์มันรอการกระทำของเราอยู่ตลอดเวลาเราจะไปหาสวรรค์นิพพานความสุขความทุกข์แดนฟ้าแดนดินที่ไหนนะให้ดูกิริยาแห่งการทำของตัวเองถ้าทำชั่วนี่มาแล้วนะสาเหตุแห่งความชั่วมาแล้วทุกข์จะมาถ้าทำดีสาเหตุแห่งความดีมาแล้วความสุขจะมาจะมาที่เราเราเป็นผู้ทำเองไม่ต้องไปหาที่ไหนละให้ดูตรงนี้นะการดูตัวเองอยู่ตรงนี้พุทธเจ้าท่านสอนที่ตัวของเราเองให้พากันตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติในวันนี้ก็ได้ตั้งหน้าตั้งตามา <coughs> สงเคราะห์บรรดาลูกหลานทั้งหลายนี้เรียกว่าลูกว่าหลานแหละขนาดนี้นะเราบวชตั้งแต่ ท่านเหล่านี้ยังไม่เกิดก็ได้นี่ฟังที่ทั้งหลายฟังเป็นความจริงได้ไหมหรือหลวงตาบัวนี่โกหกเหรอหลวงตาบัวนี่บวชมาเวลานี้ได้หกสิบแปดปีนี่แล้วเต็มเปี่ยมเลยหกสิบแปดปีมาตั้งแต่วันที่สิบสองสิ พฤษภา มาถึงนี้แล้วพฤษภาแล้วเป็นยังไงมิถุนากรกฎาสิงหานี่หกสิบแปดปีกับสองเดือนสามเดือนแล้วนี่นี่เป็นยังไง จึงเรียกว่า มาสอนลูกสอนหลาน แล้วการสอนนี่ก็สอนด้วยความจริงจังได้การด้วยการปฏิบัติมาจริงๆจังๆรู้กันรู้จริงๆเห็นจริงตังตามอรรถตามธรรมเพราะฉะนั้นการพูดนี้จึงไม่เคยสะทกสะท้านว่าจะผิดไป จากธรรมของพระพุทธเจ้ามันมั่นมันแน่นอยู่ในภายในใจแม่นยำอยู่ตรงนี้เหมือนอย่างปืน แรงให้สอนให้ศูนย์มันโกงกันแล้วเหนี่ยวไกลนี่ปางถึงเลยถึงจุดหมายธรรมพระเจ้าเป็นธรรมที่ถึงจุดหมายปลายทางที่ถูกต้องแม่นยำเรียกว่าสวากขาตธรรมขอให้พากันตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติแล้วเวลานี้เรา